อ่ะ ปัญหา การเลี้ยงปศุสัตว์การเลี้ยงงัวควายบ้านเฮา เกษตรกรก็ต้องได้พบได้พ้อได้เจอ นะครับ ปัญหาท้อง ท้องและมดลูกทะลัก โอ้เพิ่นอยากสนเพิ่นไง โอ้ ปัญหาท้องอันนี้ ลูกลูกโตที่เท่าใด เพิ่นท้องลูกโตที่เท่าใดครับ
แล้วก็ซื้อมาเขาเจ้าว่าตัวที่สองบอกคือว่า
งัว งัวซื้อมาเนาะบ่แม่นงัวที่คอกเขาเลี้ยงเนาะ
แม่น
ซื้อมาตั้งนานแล้วบ่
ม่านม่านของเขา
มันมา
ซื้อมาเนี่ยจักเดือนนะเจ็ดเดือนบอก
เออซื้อมาประมาณหกเจ็ดเดือนนี่ล่ะ
เพิ่นเพิ่นว่าท้องเจ็ดเดือน
บ่อันท้องมันเต็มอยู่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครบ
มันกลายมือแล้วครับ
บ่บ่หมายความว่างัวนั่น กำหนดคลอดได้ได้จักเดือนนั่นนี่
วันที่สี่
กลายมาแล้วตั้งแต่วันที่สี่
สมผสมโตหรือสมเทียม
สมโต
สมโต สมวันที่หยังรู้จะบ่ข้อมูล
ไหวจังแหละไปถามเล่าคนแล้ว
บ่มีข้อมูลเนาะแต่ว่ามันอยู่นำเฮาจักเดือนแล้ว
มาอยู่นี่ ฮอดสองเดือนแล้วบ่
สามสองสามเดือนนะมั้ง
ประมาณสองสามเดือนนี่แหละครับ
สองสามเดือนนี่ละมั้ง
ประมาณนี้ล่ะ
เอาถ้าสามเดือน
ครับ
ตอนเอามาท้องจักเดือน
เจ็ดบ่ เจ็ดหรือหก
หกเดือน
หกเจ็ดเดือนแล้วเนาะ
อ่า
มา
อ่า
เดี๋ยว
มึงนี่เนาะ
เออ
เอาเฮาข้อบอก
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อครับเด้อเบิ่งก่อน
เอาเฮาข้อรถบอก
อืมมันตื่นสีเสือประปานนี่เลย
แม่นสีเสื้อพร้อมเทิง
บ่เคยเห็นหน้า
พิษกินพร้อม
ครับ
จะเห็นทั้งหลังเพิ่นนะครับ
อ่า
เอาเฮาข้อบอก
อ่าตกเข้ามันเออ
จากส้นเนาะแต่ว่าถ้าเพิ่นคลอดลูกนี่แฮ่งสิเป็นตาย้านได้งัวตัวนี้
ตาเข้าใคร
เออ
แต่ว่าตอนอยู่ท่านออกมาฮู้ฮู้เลย
อย่า
จะเห็นทั้งหลังเพิ่นนะ
ตอนมันบ่เป็นหยังน่ะมันหู้จะได้
เพิ่นเริ่มออกตั้งแต่มื้อใด
ปีใดปีสี่
ปี
ประมาณตีสี่ตีห้า
ปีสี่ปีห้านี่แหละครับ
เริ่มเห็นย่อนออกมาแล้วนี่เนาะ
ครับ อ่า
เออ เป็นลักษณะประจำตัวเพิ่นครับงัว คืออาการมดลูกทะลักนี่มันจะเกิดกับงัวท้องและกับหลังท้องก็มีเด้บางโต คือกรณีท้องแก่ ครับถ้าท้องแก่ ถ้าตัวใด หนึ่งและพื้นฐาน สรีรวิทยาของตัวสัตว์นั่นนะครับตัวแรกตัวสัตว์คือสองเสื่องการเพิ่นใหญ่ สองเสื่องการเพิ่นใหญ่นะครับ แต่สองถ้าตัวใดมีพฤติกรรมมักเบ่งถ้างัวท้องน่ะมักเบ่งบ่เฮ็ดหยังกินอิ่มๆน่ะเบ่งนอนน่ะอื้ออื้อนั่นมีโอกาสออก ครับขึ้นอยู่กับ
ดอกอันนี้มันคือเรื่องเนาะ
การมดลูกทะลักนี่ขึ้นอยู่กับนิสัยและกับพฤติกรรมของสัตว์และก็ ลักษณะของตัวสัตว์นำ บ่บ่เป็นกับอย่างอื่น ครับตัวใดมักเบ่งนี่ออก แต่นี่บางโตครับ ท้องก็ออกคือแบบนี้แหละ แต่บางโต คลอดแล้วออกก็มี ครับ แต่นี่น่ะโอกาสเสี่ยงถ้าเพิ่นคลอด ก็มีโอกาสออกอีกและออกหลายพร้อมมดลูกทะลัก แต่เฮาก็มีวิธีการดูแล อ่าสุขาภิบาลเพิ่นอยู่ เกษตรกรเฮาก็สามารถที่จะดูแลได้เดี๋ยวสิบอกวิธี
บาดนี้
นะครับ
ผมน่ะอยากให้เอาออก ลูกมันน่ะ
แต่ แต่เพิ่นก็ต่อเพิ่นปากมดลูกเพิ่นบ่ทันได้เคาะ ขยายครับ คือกรณีนี่คือกรณีเพิ่น มดลูกหย่อนหย่อนคือ เพิ่นท้องแล้วเพิ่นดันช่องท้องเพิ่นเต็มเบิดแล้วครับกินอิ่มแล้วมักออกตอนเพิ่นเบ่ง คือมันเบ่งแล้วมันออก แต่เพิ่นนอนมันก็ออกนะครับพอลุกขึ้นที่เท้าด้านเขาก็สิรั่ว รั่วเขารั่วเพราะว่าลูกเพิ่นท้วงอยู่
บ่เป็นหยังแม่นบ่ลูกมันนี่
ลูก ลูกลูกเพิ่นท้วงแต่การคลอดก็คืองัวยังบ่ทันได้พอจะออกลูกเพราะว่า อ่าช่อง ช่องคลอดเพิ่นบ่ทันได้เปิดข้อมดลูกบ่ทันได้เปิดแต่พอจะออกลูก นะครับเดี๋ยวเอาเข้าซ่องแล้วมันจะตรวจท้องตรวจเบิ่งปากมดลูกให้เบิ่ง ว่ามันเป็นได นะครับเดี๋ยววิธีการถ้าเพิ่นบ่ทันพอจะออก คือปากช่องคลอดบ่ทันได้เปิดเฮาก็จะพยายามให้เพิ่นกินอิ่มหลายวิธีการดูแล เบื้องต้นของเกษตรกรคือเฮาอย่าพยายามให้เพิ่นกินอิ่มหลายเพราะว่าหยังถ้ากินอิ่มหลาย ยามเพิ่นนอนเพิ่นเบ่งช่องท้องท้องเพิ่นเต็มเบิดแล้วนะครับพอลูกเพิ่นก็ท้อง เพิ่นก็จะเบ่งออกเพราะช่องเชิงกรานสรีรวิทยาของเพิ่นช่องเชิงกรานเพิ่นกว้าง ก็ก็เบ่งแล้วก็ออกรั่วออก พอเพิ่นลุกขึ้น ลูกเพิ่นทวง เฮาก็ล้างดีๆก็ใส่มือด้านเขาเพิ่นก็รั่วเขา แบบนี้เดี๋ยวเบิ่งก่อนเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งปากช่องคลอดเพิ่นขยายพอจะออกบ่ ลูก
นั่นล่ะผมผมก็อยากว่าครับเป็นตาเอาออกก็เอาออกให้ผมน่ะนะ
ครับ เดี๋ยวตรวจตรวจเบิ่งตรวจเบิ่งปากช่องคลอดเพิ่นก่อน
ครับ
ว่าข้อมดลูกเพิ่นเปิดหรือยัง
มันฮ้อนแห้งก็ได้
ครับสำคัญว่า เพิ่นจะพอออกลูกบ่แต่ส่วนมากถ้าเห็นก็ช่วงปลายของการตั้งท้องนั่นแหละมักจะออกแบบนี้แหละ ครับ
มันก็เกิดมาสิบมื้อสิบกว่ามื้อแล้วเนาะ
<coughs> ก็ถือว่าอยู่ในรอบอยู่อยู่ใน อ่ากำหนดคลอดเพิ่นอยู่
อันตอนนั้นซื้อมาเพิ่นว่าอั่นวันที่สี่ครับ
ครับ ครับ
กำหนดมันครับ
นี่ แดงๆจะเป็นแดงๆนะตัวนี้เป็น ปากช่องคลอดเพิ่นโตมดลูก โตข้อมดลูกเพิ่น โตข้อมดลูกเพิ่นจะเปิดพ่อพ่อลูก
เออเวลาเพิ่นเบ่งครับ
แม่นครับพ่อพ่อลูกจะออกเนาะพ่อพ่องัวจะออกลูกนี่ ช่องคลอดเพิ่นขยายคือเฮาไปหาหมอเพิ่นก็ตรวจปากช่องคลอดข้อมดลูกแหละว่าจะพ่อขยาย เบิ่ง นะครับถ้าเพิ่นบ่ทันได้พ่อขยายจะออกลูกก็ปล่อย
สาวตกใจ ตกใจแล้วบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ครับ เดี๋ยววิธีการเฮาก็ต้องดูแลเพิ่นแบบนี้นะครับอย่าอย่าอย่าห่างคือให้อยู่อย่าให้เพิ่นเครียด
คนก็เลี้ยงงัวมันนี่
และสองอย่าให้กินอิ่ม ทำนี่แหละเด้อ เดี๋ยวเขาซ่องเบิ่งตรวจเบิ่งปากช่องคลอดเบิ่งครับ
มันเป็นจะออกก็เอาออกก่อน
ก็เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งตรวจเบิ่งปากช่องคลอดเพิ่นก่อน
เห็นแล้วก็ตกใจ
โอ้แต่ว่าบ่เป็นหยังแม่นบ่ครับ
ตัวข้อมดลูกเพิ่นก่อน ครับไปใส่ซองเพิ่นเฮ็ดนะไป
คัน พูดแล้วครับอยู่ในคอกพู้นแหล้ว
ไปไปไปเอาเข้าไป ครับ
เดี๋ยวได้ครับ
นี่แหละคือ เกษตรกรจะต้องเฮ็ดซองบังคับสัตว์ไว้ครับ คือ เจ้าหน้าที่เพิ่นส่งเสริมให้เฮาเฮ็ดคอกโรงเรือนงัว เลี้ยงสัตว์ไว้แล้วก็มีซองบังคับสัตว์ไว้ กรณีฉุกเฉินแบบนี้แหละครับ
ไปไปยัง
แล้วก็การเฮ็ดวัคซีนนี่แหละสำคัญ ไป
ไปหันละ
ไปเลย
มุนไปเลยมึง
ระวังไม้ไม้ขูดเด้อ
ลบแม่ลบแม่
โอ้คักเด้
โตขึ้นเทิงสิโตนะขึ้นต้น ขึ้นต้นเจ็ด
คัก พื้นที่เพิ่นเด้โอ้สะอ่อนเด้
ไปเข้าไป ทบทบเข้ามัน
สุดยอดสุดยอดอีหลี
มามา
ใจเจ้านะจะเอาไปในคอก
โอ้
เออตัวเกลียวเจ้าก็พบเป่าแล้วเด้อเข้าไป
มันถูกพวดประจักอะไรนะ
ดูนี่ละ
นี่แหละสุดยอดแล้วโอ้คอกงัวก็งามแข็งแรง นี่แหละครับ
โม่โสมันยาว
ซองบังคับสัตว์นี่สำคัญหลาย จำเป็นที่สุดเลย
มัดอยู่เลยนะหำเนี่ย
เอาอัน
ครับ
มัดไปอยู่เลย
โอ้จนแห้ง
อย่างนี้
แพงแล้วตั้งแต่ตีสี่
หมดโลก
เออ
ฮะ
อยู่เสียอยู่เสีย
สิสู้เขาเขาบอกกล้าบ่เคย
เดี๋ยวตรวจเบิ่งปากช่องคลอดเพิ่นก่อนปากมดลูกเพิ่นก่อน
นี่อะไรอยู่ป่ะครับ
อันมดลูกมันน่ะมันบ่พึ่งเลยบ่
อ่ะ โอเค การต้องตรวจเบิ่งก่อนพอ
อะไรโต
ผมตรวจเบิ่งก่อนปากมด้ลูกเพิ่นเอ่อบ่ได้
โอ โอ้ย ครับ คือน้อยแต่หำ
อ่ะ
น้อยก็อยู่
ระวังเตะระวังเตะเดืองเด้
มาขอตีมา
โอเคโอเค ครับครับครับเดี๋ยวตรวจเบิ่ง
เบิ่งมันเตะได้อล่ะ อีรอด
ปากข้อมดลูกก่อน โอเคครับ